อย่า
ไปตลาดยามโมไหม
มีด้วยเหรอ
มี ตลาดยามโม
พี่อยากไปซอย 7 อะไรเนี่ย มึงให้กูพูดอะไรเนี่ย ไอ้เทิร์น มึง
เอ้า
มานี่ดิ
มึงพูดเองอะ ไม่มึงเคลียร์เลย
มึงเดินมากระซิบกู กูคิดว่ามึงรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเขาอยู่ซอย
ใคร
7
ก็เนี่ยว่าอยากไปซอย 7
อะไรล่ะให้ไม่ดูเวลาเดี๋ยวก่อน
ไปทำไมซอย
ไป
7กันน่ะ อยากไปเนี่ยอยากตายไหม
อ๋อ ไปส่งเพื่อน ไปส่งเพื่อน
อีเตือนม
ไปส่งไอ้เติ้ลึ
งอะรู้เยอะนะมึงรู้เยอะนะ มึงอยากไปเนี่ยส่งยังเงียมน่ะ ไฟ มึงเอามีดมาเทกูดิขาแม่มตรงนี้นะมา
มึง
มาตั้งไกลมาตายตรงนี้เด้อเด้ออดไปเด้อใจเด้ออดไป
มึงนี่ให้กูพูดอะไรเนี่ย
เด้อ
ฮะ
ไปเฉยๆเขาบอกอะพี่เขาบอกว่าลองไปเที่ยวดูกูก็ไป พอเข้าไปเจอรถคันหนึ่งคุ้นเว้ย รถฟอร์จูเนอร์สีขาว
เออ ฟอร์จูเนอร์สีขาว
ข้างหน้ารถเขียนเม็ดเงินลูก
โอ้ย อีจังไร
เขาจอด
พ่อกู
ไม่
พ่อกู
เขาจอดตรงนั้นแล้วเขาเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวๆนั้นแล้วเขาก็กลับบ้านเลย กูดูอยู่
ตอนมึงไปเขายังเปิดไฟสีชมพูอยู่ไหม
เออใช่
เออนั่นแหละแสดงว่ามึงไปถูกซอยละ
อยากไปไหมเดี๋ยวกูพาไป
มึงจะบ้าเหรอ แค่กูพูดแค่นี้ก็แย่พอแล้ว ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่รู้จริงๆ
อดไปเด้อใจเด้ออดไป ไงใจเด้อใจ
ขอโทษนะไม่รู้จริงๆ
อภัยได้ เจ้าคงไม่เหมือนไอเวนตะไลนั่นหรอก
มึง ให้กูพูดจนได้
ก็เห็นกูพูดอะไรมันก็พูดตาม
เพราะฉะนั้นแล้ว
กูคิดว่ามึง
นับตั้งแต่ลิเกเลิก
เป็นยังไง
ท่านอย่าได้คลาดสายตาเลยเชียวล่ะ
โถเอ้ยชีวิตของพจมาน
เจอตั้งไหนถ่ายรูปมาให้เด้อ เราพวกกันนะแม่ๆทุกคน
มึงดูให้ดีเถอะดีไม่ดีคืนนี้ฟอร์จูเนอร์สีดำอาจจะจอดรถคู่